ข่าวภาคเหนือกันต่อนะคะ ช่วงนี้มาดูในส่วนของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันกันบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะไปอัปเดตตัวเลขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนบ้านเรากันหน่อยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะเริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบแปด รายยอดสะสมอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยหกสิบหก รายนะคะลำพูนเพิ่มมา สี่สิบสอง รายค่ะยอดสะสมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายเชียงรายเพิ่มมา สิบเจ็ด รายนะคะยอดสะสมอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รายลำปางเพิ่มมา สิบห้า รายค่ะยอดสะสมก็
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้ารายค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดแพร่ค่ะเพิ่มเติม สิบสอง รายยอดสะสม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า รายที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพิ่มเติม สิบสอง รายยอดสะสม หกร้อยหกสิบเก้า รายนะคะส่วนที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดน่านไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมค่ะที่น่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง รายและที่ที่พะเยานะคะส่วนที่น่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า รายค่ะ
ค่ะพะเยาแล้วก็น่านก็ยังคงไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะวันนี้ตัวเลข
อืม ใช่ค่ะแต่